ไม่ท้องหรอก
เออ
ชุดมันอย่างนั้น ชุดอยู่แล้วถ้าท้องท้องมานานแล้วหรือเปล่าเขาก็คงจะงอนงอนกันอะไรแหละแต่ก็คงแบบไม่โอ้โหไม่ถึงขั้นเลิกลาขนาดนั้นหรอกโอ้โหกูไม่ได้ไปเป็นผัวเมียกับเขาด้วยนะ <laughs> แต่ก็คือแยกบ้านไหมกูไม่ได้ไปนอนกับเขาอะก็ไม่รู้อะ มดดำยังไม่เจอพี่นัทมานานแล้วนะ
เออ
แต่ก็ก็แต่เจออ้ำตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะก็
ค่ะ
ไม่ท้องหรอก
เออ
ชุดมันอย่างนั้น ชุดอยู่แล้วถ้าท้องท้องมานานแล้วหรือเปล่าแหมถ้าเขาท้องก็คงจะดีใจมากแล้วล่ะ
เออ
น้องวินาทีนี้คนถามเยอะจนไม่รู้จะตอบไงก็ก็ตอบเหมือนที่มดดำเคยบอกว่า เขาก็คงจะงอนงอนกันอะไรแหละแต่ก็คงแบบไม่โอ้โหไม่ถึงขั้นเลิกลาขนาดนั้นหรอก
ค่ะแล้วตอนนี้มันสถานการณ์มันดีขึ้นหรือยังคะแม่
ยังไม่ได้เจอเขาเลยก็คุยกับอ้ำก็คุยเนี่ยก็คุยผ่านทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ยังไม่ได้เจอยังไม่เจอตัวกะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นัดเจอกัน
เออ สามคนเลยเหรอะคะ
ไม่นัดเจอกับอ้ำ
อ๋อ
โอ้โห กูไม่ได้ไปเป็นผัวเมียกับเขาด้วยนะ
ก็คือนะเจอพี่อ้ำสาม
ก็คือเจออ้ำเสาร์อาทิตย์นี้แต่ก็คือก็เจอกันก็
เออ
ก็ก็ถามว่ามีอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ตอบตรงๆว่า งอนกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงก็คุยกันตลอดก็คุยกันตลอดว่า
เพื่อนแบบ
เฮ้ยมีอะไรก็ บอกมานะอะไรเงี้ยช่วยไงก็บอกมาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้เลิกอ่ะแต่ทะเลาะไหมก็คงจะทะเลาะอ่ะแหละ
อืม
แต่พี่นัทเขาก็แบบโพสต์โพสต์เป็นปริศนาอะไรตลอดเลย
อ้าวกูก็ ก็ ก็งอนงอนกันเนอะมั้งใช่ไหมล่ะก็คือคนนึงออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนแล้วแบบเอออีกคนนึงก็ยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ข่าวว่าแค่นั้นนะคุยกับอ้ำตลอดนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็โอเค เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้แบบว่าเออเหมือนง้อกันก่อนหรืออะไรอย่างงี้ก่อน
ตอนตอนนี้พี่พี่อ้ำเขามีความเครียดไหมพอเขาเห็นข่าวอะไรเงี้ยพี่มด
ก็ยังเห็นมาถ่ายกระชาพากับมันที่อยู่ไงก็ยังถ่ายรายการมาทำที่อยู่แล้วก็ถ่ายรายการมาตูมอยู่ไง
เออ
คือตอนนี้ถ้าสมมติมันมีถ้าสมมติอยู่เฉยๆคงจะเครียดแต่
เออ
มันมีงานทุกวันมันคงไม่เครียดหรอก
เขาลือกันแบบถึงขั้นแยกบ้านกันแล้วด้วย
จริงเหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆงานก็ไม่ได้ไปด้วยกัน
เออใช่เพราะงานคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ไปด้วยกัน
ใช่
ก็ต่างคนก็มันว่าก็ยังอยู่ที่เดียวกันแหละมั้งคอนเสิร์ตวันคอนเสิร์ตก็มีรอบเดียวก็อยู่รายการมาตูมไง
เออแล้ว อ๋อ
เออแต่ก็คือแยกบ้านไหมกูไม่ได้ไปนอนกับเขาอะก็ไม่รู้อะ
ไม่กล้าตอบแทนเนาะ
เออไม่กล้าตอบแทนว่าแยกบ้านไหมแต่ก็ ก็ยังเห็นอยู่ด้วยกันนะแต่แค่แบบว่าเออไม่ได้ไปปกติเขาจะไปออกกำลังกายด้วยกันก็ไม่เห็นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เออ ค่ะ